ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHI STUDIO นะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับกับรายการ 4v4 100 ตานะครับ
First blood.
รอบนี้เรามาต่อกันที่ตาที่ 21 เลยนะครับผมในตาแรกเนี่ย ก็ชนะครับ
Double kill.
เฮ้ๆก็คนมันเก่งอ่ะ <laughs> ก็ขอตัดมาในตาที่ 4 เลยแล้วกันนะครับแต่วันนี้เพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็จัดการศัตรูไปได้นะครับ จังหวะนี้ชุบเพื่อนก่อนมาตรงนี้ครับแล้วจังหวะนี้คือเน็ตตอนอัดนะครับปิงนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหมาตรงนี้เรียบร้อยครับแต่เพื่อนเราก็ ยิงล้มไปได้นะคะแล้วตอนนี้เหลือศัตรูคนสุดท้ายแต่ก็ ไม่อยากเกินความสามารถเพื่อนแล้วครับชนะครับ แน่เป็นไงได้ MVP ด้วย ในตาแรกนี้นะครับเราก็ได้บวกเป็น Silver 2 1 ดาวนะครับผมแล้วก็ได้มากด รับภารกิจปลุกพลังแอนดูด้วยนะครับแล้วก็เพิ่งเห็นว่าเอ้าตัวละครใหม่มาแล้วเหรอนี่ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวจะพูดในส่วนตัวละครใหม่แป๊บหนึ่งครับคือ ตัวละครใหม่เนี่ยตอนนี้ มีตัวละคร IS แล้วก็ JB มาด้วยนะครับ
First blood.
ซึ่งแต่ว่าตอนที่อัดตอนนั้นคือยังไม่เข้าเกมนะครับแล้วตอนนี้ก็คือพันยาเดินนะครับอันนี้ไม่ใช่โปนะครับปิงนะครับ ปอปลาเหมือนกันแต่คนละความหมาย <laughs> โอ้โหแล้วจังหวะนี้คือปิงแหลก เรียบร้อยครับจะเหลืออะไรล่ะครับ เหลือเพื่อนคนเดียวครับแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็ยืนนิ่งไม่ใช่อะไรนะครับกำลังยิงครับ แล้วก็กลับเข้าไปข้างในครับเหลือศัตรูกับเพื่อนแล้วก็ชนะอีกแล้วครับผม
Triple kill.
มาครับมาในเกมที่เท่าไหร่เนี่ย3นะครับ เจอศัตรูตรงนี้ครับ แต่ศัตรูตั้งไอวอลนะครับแล้วก็รอไปได้สวนคืนอย่างเจ็บครับจังหวะนี้ต้องหลบมาพันยาก่อนแล้วก็มีศัตรูตรงนั้นครับแล้วเพื่อนตั้งไอวอลแล้วก็
Double kill.
ชนะครับ ตัดมาในเกมสุดท้ายแล้วครับโอ้โห ลูกซองกับ MP5 ชนะเฉยครับ
First blood.
จังหวะนี้เดินลงมาข้างล่างเพื่อที่จะมาหาศัตรูแต่เพื่อนเราก็จัดการไปก่อนแล้วนะครับ
Double kill.
ชนะไปได้ในตาที่ 22ครับ Silver 2 2 ดาวแล้วก็มารับภารกิจปลุกพลังแอนดูนะครับตอนนี้เราตัด มาที่ ด่านนิคมรกร้างนะครับแล้วก็ตาแรกก็ชนะไปได้นะครับผมเอ้ยตาที่ 2ครับขอโทษครับ <laughs> อันนี้ปิงแล้วครับมาในตาที่ 4นะครับ ยิงศัตรูล้มไปได้ครับ แล้วก็วิ่งมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะมาอยู่กับเพื่อนแล้วก็มีศัตรูอยู่ข้างบนนะครับ แต่เขาตั้ง ice wall ไม่มิดนะครับ ขามันโผล่ครับจังหวะนี้ยิงขาไปสิครับ เรียบร้อยครับ ยิงขาก็ล้มไปแล้วครับ แล้วตอนนี้เหลือศัตรู2ตัวสุดท้ายเพื่อนเรายิงไปได้1แล้วผมก็จะกลายเป็น1แล้วก็ชนะครับ Silver 2 4ดาว ในตาที่ 24 นะครับผมตัดมาในเกมที่ 5 เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรเลยครับตานี้ใช่ครับมันไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วก็โอ้โห มีศัตรูถึง2คนอยู่ข้างหน้านะครับแล้วจังหวะนี้ผมไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ครับ เขามีปืนชาร์จแต่เราเอาฟาร์มาไปชาร์จเขาเฉยเลย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้โดนตัวที่จะชาร์จยิงนะครับโดนเพื่อนเขายิงเต็ม <laughs> อะไรครับนี่ ตอนนี้ครับเหลือเพื่อนคนเดียวนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะชุบไม่สำเร็จนะครับวงมาก่อนครับ
Triple kill.
จังหวะนี้เพื่อน ใช้ skin ปืนอีโวนะครับ สุดยอด เรียบร้อยครับ ชนะครับ นี่แอคไปหนึ่งที <laughs> และรอบนี้แล้วก็ขึ้น Silver 3 2 ดาวแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็ได้ตั๋ว Diamond มานะครับ ก็เลยเอามาเปิดDiamond Royale เล่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ นี่เสร็จแล้วทีนี้ก็ได้เป็นภารกิจปลุกพลังแอนดูได้ใบตั้ง2โทเก้นนะครับ มาในตาที่ 25 ครับ ในเกมที่ 2 นะครับ ยิงศัตรูล้มไป1นะครับแล้วก็อีกตัวนึงมานะครับ
First blood.
แต่ก็ยังไม่ตายนะครับผมโอ้โหเขาโผล่มาจังหวะนี้ snap ครับ snap snap อ้าว แต่ว่าก็โดนเพื่อนล้าอีกแล้วครับ ตัดมาในเกมที่3อ้าวทำไมมัน warp อย่างนี้อ้าวใช้
First blood.
AK ครับ ยิงหัวไปได้1ครับ แล้วก็เหมือนจะเห็นศัตรูตรงบ้านตรงนู้นนะครับ แล้วก็ยิงดาวไป1ครับ ตอนนี้ศัตรูตัวสุดท้ายแล้วก็แตกครับ
Double kill.
มาในเกมสุดท้ายครับจังหวะนี้เหลือศัตรูคนเดียวเพื่อนเรากดดันศัตรูไปจนมุมครับ แล้วก็ชนะมาได้ในตาที่ 25 นะครับ Silver 3 4 ดาว แล้วก็ในตานี้ก็ได้ที่ส่วนปลุกพลัง ของแอนดรูนะครับ เกือบครบแล้วครับ มา refresh ภารกิจนะครับ ในตาที่ 26 ถามว่าทำไมได้แอนดรูปลุกพลังมานะครับ ก็เพราะว่า ไฟล์ตาที่ 26 ของจริงเนี่ยมันหายครับ จริงๆแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเล่น 11 ตานะครับ เพราะว่าไฟล์ตรงนั้นน่ะไฟล์มันเสียก็เลยต้องมาเล่นเพิ่มอีกตาหนึ่งนะครับ ไฟล์ทั้งอัดตอนอัดหน้าจอรอบแรกแล้วก็รอบสองมันก็เสียนะครับ ก็เลย ต้องมาเล่น 31 ตาแทน 30 ตานะครับ แล้วแต่วันนี้ยิงศัตรูโอ้แล้วก็ตกเอง <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วก็เพื่อนแล้วก็จัดการไปได้แล้วแรงก็บวกไปโก1 4ดาว ตาที่27ครับเจอศัตรูวันนี้ศัตรูนำเราไปแล้วนะครับแล้วก็ เรายิงศัตรูโดนนะครับแต่ไม่ตายแล้วก็มาตรงนี้ก็โดนเพื่อนลาดอีกแล้วครับ มาในตาที่4ครับจังหวะนี้ฟาร์มาร์ท ยิงล้มไป1ครับ แล้วก็กำลังจะวิ่งขึ้นมา แต่ว่าปรากฏว่ามีศัตรูอยู่ข้างหน้าครับก็มัวแต่สนใจข้างๆอยู่ เพื่อนเราก็เปิดโคโน่ชุบนะครับแล้วเพื่อนเราก็ตั้งไอวอลไว้แต่ว่าตัวนี้มาดันมาเฉยเลย แต่แล้วทีนี้กลายเป็นว่าดาวอีกรอบครับแต่แล้วที่งงเลยครับปรากฏว่า
First blood.
หันไปข้างหลังนะครับอ๋อมันมีศัตรูอยู่ข้างหลังนี่เอง แล้วตอนนี้ครับ ก็เขาก็กำลังจะขึ้นมานะครับ แต่เพื่อนเราก็ยืนสกัดไปก่อนนะครับโอ้โหจังหวะนี้โดนหัวได้ไงครับสุดยอดไปเล
Double kill.
ย เอาหลังมาอีกครับจังหวะนี้
Double kill.
แล้วเพื่อนเราก็จัดการไปได้ครับ มาครับในเกมต่อไปแล้วครับฟาร์มาสยิงดาวหนึ่งฟาร์มาสสองนี่แรงจริงนะ แล้วก็ยิงล้มไปอีกหนึ่งครับ แล้วตอนนี้เหลือศัตรูคนสุดท้ายนะครับผม โดดขึ้นมาจังหวะนี้ จริงๆแล้ว
Triple kill.
เราควรจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบไม่ใช่เหรอเรายืนสตันนะ <laughs> มาครับมาในเกมที่5ครับจังหวะนี้ ล้มไปหนึ่งแล้วครับแล้วไกลๆครับสับ โอ้โหยิง เขายิงมานัดเดียวอย่างเจ็บครับ มาครับเปียกเปียกล้มครับแล้วก็เปียกเปียกอีกทีหนึ่งเย้บูย่าครับ นี่เป็นไงล่ะได้ MVP ด้วยหัวม่วงอันนี้ได้แต่หีบอมาตนะครับผม แรงบวกเป็นโก2 2 ดาว ในตาที่ 28 ครับตัดมาในเกมที่ 4 แล้วครับเพราะมันไม่มีอะไรจริงๆครับแล้วก็มีแค่นี้แหละครับ เพราะว่าตานี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยผมตายอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> แค่นี้ครับตาที่ 28 มาให้รู้เฉยๆว่าเล่น <laughs> โอเค แล้วก็เลเวลก็บวกเป็น 12 แล้วนะครับได้เลเวล 12 แล้ว ว้าวแล้วก็ได้ของรางวัล level up เป็น 25 ทองครับมาทำไมครับ GM นี่แล้วตอนนี้เนยก็เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับแรมแพลตินัมกันนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้เดินขึ้นมาโอ้โห โดนพอดีครับ จังหวะนี้ต้องวิ่งตามครับเพราะเนื่องจากเราเป็นคนที่คิวนะครับมาข้างล่างครับง้างระเบิดครับ
First blood.
เออ ตาย แล้วก็โดนซ้ำทันทีแต่ว่าเพื่อนเราก็วิ่งมาพอดีครับแล้วก็ชนะครับผม ว้าวโก3 2 ดาวแล้วเย้ในที่สุดก็ได้ skin ปืนของ 4v4 ซีซั่นนี้สักที มาในตาสุดท้ายครับตาที่30ครับ จังหวะนี้มีแค่ P90 คันเดียวครับเขาไปลั่นเสาโคงแต่ก็ยิงไม่ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้สนใจเธออยู่แล้วก็
Triple kill.
เย่เรียบร้อย มาครับจังหวะนี้เล่น AW นะครับเปี้ยงเข้าไป150ครับแล้วก็ตามด้วย UMP นะครับดาวไปครับ แล้วดูเหมือนว่าจะมีมาข้างหลังนะครับยิงอู้หูเลือดเหลือแค่7ครับดีนะมีเกาะ แล้วก็ชนะมาได้ครับผม เย้ ใน EP นี้ก็สั้นๆพอนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าขี้เกียจแล้วนะครับ เป็นไงล่ะได้ MVP ด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะในอาทิตย์หน้าละมั้งไม่น่าใช่อาทิตย์หน้าครับน่าจะเป็น2อาทิตย์หน้านะครับเพราะก็ไม่มีเวลาอัดบ๊ายบาย